สุดอาลัยดวงดาวดับแสงคนบันเทิงเสียชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดอาลัยดวงดาวดับแสงคนบันเทิงเสียชีวิตปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก เหลือไว้เพียงความทรงจำและผลงานที่จะอยู่ในหัวใจของคนไทยตลอดไป ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงการบันเทิงได้สูญเสียบุคคลสำคัญไปหลายคนมีทั้งดาราอาวุโส ศิลปิน ตลกอาวุโสนักร้องและนักแสดงโดยวันนี้ทีมข่าวได้รวบรวมคนบันเทิงที่เสียชีวิตส่งดาวกลับฟ้าจากไปเพียงแต่ตัวแต่ผลงานยังอยู่ในหัวใจของคนไทยไปตลอดกาล กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก โต้งมนเทียนแก้วกำเนิด อดีตมือกีตาร์วง พี โอ พี เสียชีวิตกระทันหันด้วยโรคประจำตัวเมื่อวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก นิวมุกดาพระเอกหมอลำชื่อดังเจ้าของเพลง เอิ้นน้องใส่หม้อนึ่ง ประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตในวัย สามสิบสาม ปีเมื่อวันที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ณภาพร หงสกุลหรือป้าเขียด อดีตดาราอาวุโสเสียชีวิตจากอาการป่วยโรคเส้นเลือดสมองส่วนหน้าตีบในวัย เจ็ดสิบหก ปีเมื่อวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถนอมสามโทนหรือวิทยาเจตภัย อดีตนักร้องนักแสดงเสียชีวิตด้วยโรคมะเร็งตับในวัย หกสิบ ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบเก้า มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก มารุตปงลางสะออน หรือมารุตมากเจริญ มือพินฝีมือดีแห่งวงปงลางสะออนเสียชีวิตกระทันหันจากอาการฮิสโตรกในวัย สามสิบเก้า ปีเมื่อวันที่ สิบ เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก อิงดาวดุจจริก้านางเอกสาวหมอลำคณะเสียงวิหกเสียชีวิตจากการจมน้ำในวัย สามสิบ ปีเมื่อวันที่ สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ออสธีรศักดิ์พรหมเงิน ผู้กำกับละครมากฝีมือเสียชีวิตอย่างสงบจากโรคมะเร็งตับ ในวัย หกสิบห้า ปี เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พี่นัทการ์ตูนคลับ หรือธนัทตันอนุชิติกุล เสียชีวิตในวัย สามสิบแปด ปีจากอาการหอบหืดกำเริบเฉียบพลันเมื่อวันที่ ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุเทพถวัลย์วิวัฒนกุล ศิลปินวงโฮปเจ้าของเพลง กำลังใจ เสียชีวิตอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีเมื่อวันที่ สิบห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สายยนต์ศรีสวัสดิ์ผู้กำกับการแสดงภาพยนตร์ชื่อดังผู้สร้างบ้านผีปอบเสียชีวิตลงอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบเอ็ด ปีเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก บิ๊กบอยเชิญยิ้ม หรือรักชาติบุญเทพตลกชื่อดังเสียชีวิตอย่างสงบด้วยโรคมะเร็งตับอ่อนในวัย ห้าสิบหก ปีเมื่อวันที่ สิบสอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุดรักอักษรทองนักร้องชื่อดังแดนสตอเจ้าของเพลงฮิต ไอ้หนุ่มเรืออวนเสียชีวิตในวัย หกสิบสาม ปีเมื่อวันที่ สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก สุรเดชสมบัติเจริญลูกชายคนเล็กของสุรพลสมบัติเจริญราชาเพลงลูกทุ่งเสียชีวิตด้วยโรคไตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก กรกฎาคม สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบหก พนมนอหนูพอพานพอพานรอเรือเจ้าของตำนานเพลงลาสาวแม่กลองเสียชีวิตอย่างสงบในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีหลังป่วยมานานหลายปีเมื่อวันที่ สิบสาม กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ครูชนทีทานทองศิลปินแห่งชาติและครูเพลงชื่อดังเจ้าของฉายาเทวดาเพลงเสียชีวิตอย่างสงบในวัย แปดสิบหก ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก อุเทนบุญยงอดีตพระเอกดังในตำนานเสียชีวิตอย่างสงบด้วยอาการป่วยกล้ามเนื้อหัวใจอ่อนแรงในวัย เจ็ดสิบเจ็ด ปีเมื่อวันที่ สิบสอง สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก เพชรโอสถานุเคราะห์อดีตนักร้องชื่อดังเจ้าของเพลงเพียงชายคนนี้ไม่ใช่ผู้วิเศษเสียชีวิตด้วยโรคประจำตัวในวัย หกสิบเก้า ปีเมื่อวันที่ สิบสี่ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก นอหนูพอพานพอพานรอเรือเมืองสุพรรณอดีตนักร้องเจ้าของเพลงดังคิดถึงจังเลยเสียชีวิตอย่างสงบหลังป่วยโรคพาร์กินสันในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก แอนนภาพรหรือแอนประถมบันเทิงศิลป์นักร้องหมอลำดาวรุ่งประสบอุบัติเหตุทางรถยนต์เสียชีวิตในวัย สิบแปด ปีเมื่อวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มานพอัศวเทพอดีตพระเอกดาวร้ายชื่อดังในตำนานเสียชีวิตอย่างสงบในวัย แปดสิบเก้า ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดีเจโก้ตรินเรืองกิจรัตนกุลแห่งคลื่น หนึ่งร้อยหกจุดห้า Green Wave พลัดตกจากโรงแรมในซอยสุขุมวิท ยี่สิบ เสียชีวิตในวัย สามสิบหก ปีเมื่อวันที่ สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ดารุณีกฤษบุญญาลัยหรือไฮโซดารุณีอดีตนักแสดงและนักเคลื่อนไหวทางการเมือง เสียชีวิตอย่างสงบที่ต่างประเทศในวัย เจ็ดสิบสี่ ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก วงการแดรกควีนเศร้าสูญเสียบุคคลสำคัญตั้มบัณฑิตหรือบัณฑิตแบนดิตเสียชีวิตในวัย สามสิบแปด ปีเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก